DUC 254นะครับ แบต1ก้อนนะครับ ขนาดแบตนะครับ 3.0 นะครับ แอมป์นะครับ ลูกนี้ลูกเล็กลูกปานกลางนะครับ ดูนะครับ ขนาดแบตเหลือ3ขีดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพร้อมนะครับผม
ครับเป็นเลื่อยตัวเล็กนะครับสำหรับไม้ใหญ่มากๆประมาณ 30 เซนนะครับ
ดูที่บาร์นะครับ กับไม้นะครับ เหมือนเดิมครับเลื่อยไม้ใหญ่ ข้างก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งนะครับเพราะบาร์จะสั้นกว่านะครับ ร้อยนะครับผมเห็นไหมครับ ชิ้นงานสวยครับ ไม่ต้องห่วง ครับของก็ดีเยี่ยมจริงครับมากีต้าตัวนี้เลยแบตก้อนเดียว ครับผมกับช่างเล็กมากีต้านะครับ